เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คนผลัก คนผลักตาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยคุณมาอยู่กับ เกมที่มีชื่อว่า Shrimp Game ซึ่งเอาง่ายๆก็คือมันเป็น Squid Game นั่นเอง เองครับผมนะแต่มันคือเกมกุ้ง กุ้งแทนที่จะเป็นเกมปลาหมึก ซึ่งถ้าเสียงผมเปลี่ยนนะก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไข้นะผมนะและอากาศมันค่อนข้างหนาวนะ คือถ้าผมพูดติดอ่างเนี่ยก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ คือแบบคือตอนนี้เนี่ยผมอัดวันพฤหัสอยู่นะคลิปอะคือ ผมเนี่ยจะลงวันศุกร์นะ โอเคก็ประมาณนี้แหละถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้วันศุกร์นะ โอเคแล้วว่าเราไม่เริ่มเล่นกันเลยนะมันไม่น่ามีอะไรไม่พูดเสียเวลาแล้วคือผมเนี่ยถึงมีเงิน8 ล้านเพราะว่าคือ ผมเล่นเกมนี้มาแล้ว แล้วผมเนี่ยก็เล่นบ่อยมาก มากครับผมนะซึ่งเราเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็เป็นคนคนหนึ่งหรอกที่ทำคอนเทนต์ Daddy Wo มาค่อนข้างหลายคลิปนะ ก็เลยอยากเปลี่ยนเกมมาเล่นเกมนี้บ้างนะมันจะได้ช่องมันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อนะ โอเคโอ้โหไฟแจ้งเตือน โอ้ my god ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะสุดยอดพอที่ผมจะเล่นไอเกมนี้ได้หรือเปล่านะ โอ้โห my god เฮ้ยเข้าได้แล้ว โอเค ขอบคุณมาก ผมว่าเกมโกว่าผมตายเกมแรกเลยเพราะว่าคือ เน็ตผมมันไม่สุดยอดพอนะ ไหนร้านค้าผมซื้ออะไรไว้ยังแบบ เอออะไรอ่ะ อ๋อ cutscene เริ่มแล้วเหรอ เออผมงง แล้วหน้ากากยังไม่โหลดทีนะเน็ตอะไรเน็ตผมเนี่ย โอ้โห เน็ตเออ หน้ากากมันดูน่าเกลียดนิดนึงนะเพราะว่าเน็ตผมมันไม่ดีอะโทษที skip เลย skip skip โอ้โห skip วันไวเหลือเกิน ขอร้องขอให้เล่นได้เถอะ ถ้าเล่นไม่ได้นี่ผมไม่อ่านแล้วนะ เออ ทรงนี้ไม่น่าเล่นได้ครับผม เล่นได้ไหมเนี่ย ขอร้องเล่นให้ได้เถอะ มีผักด้วยเหรอผมต้องซื้อผักด้วยเหรอ เนี่ยครับผมคือเกมมันค้างค้างนิดนึงนะ เพราะว่าเกมมัน ping แต่มันน่าเล่นได้แหละ เฮ้ยอยู่อะ สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเน็ตผมมันกาก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมเล่นไรผมก็หยุดแล้วนะแต่ทำไมผมโดนกำจัดเนี่ยผมงง อืม ใช่ แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ เพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้เนี่ยผมตายเพราะว่าเน็ตผมไม่มีครับผม เน็ตมันไม่ดี Wi-Fi อะไรของผมไม่รู้ครับผม นะคือตอนนี้เนี่ยผมปิดพัดลมอยู่นะแต่ก็ยังเปิด ฟิลเตอร์ ตัดเสียงรบกวนอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมหนาวนะ บ้านผมหนาว นี่ผมย้ำกี่รอบแล้วเนี่ยบ้านหนาว เรามีหน้าเล่นได้นะ เนี่ย sound effect ก็โหลดนะ sound effect โหลดนะถือว่าเล่นได้นะขอให้เล่นได้แล้วกัน โอเคโอ้ใครผลักกันเนี่ยโอ้โหใครผลักกันเนี่ย โอ้ my god หาย มา emotional damage เฮ้ยโปจะโปยอะ โอ๊ยตายไหม ขออย่าตายนะขอร้องละโอ้ไม่ตายครับผม สุดยอดมากเรา ไอ้นั่นโปแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหคนผลักตาย เมื่อกี้เฉียดตายแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย my god my god เพื่อนรีบขยับที่โอ้เพื่อนรีบขยับอะ สงสัยเห็นคนนั้นขยับแล้วก็ขยับโอ้ my god โอ้เกือบถึงเส้นชัยละ เพื่อนรีบอะ นี่ผมผ่านแล้วเป็นไง เน็ตผมจะไม่ดีก็ตามแต่ว่าผมผ่านนะจ๊ะ เออเฮ้อเพื่อนบอกว่าเฮ้อ ฉันเดินตอน red light ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้ว หรือเปล่าไม่รู้ไปด่านต่อไปแล้วนะครับผม โอ้พุชผมหายไป โอเคเข้ามา ก็โอ้ กองเงินครับผม โอเค same นะผม มันคืออะไรเหมือนกันทำไมอ่ะทำไมเหมือนกัน โอ้ โอเค อะไรเนี่ย แกะน้ำตาลครับผม ขออย่าได้รูปลมแล้วกันนะ โอ้วงกลมก็ยังดียังดีครับผมได้วงกลมนะ โอเค โอ้ เมื่อไหร่จะแกะน้ำตาลเนี่ย เร็วๆจะได้แกะน้ำตาลเนี่ยเออ เร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบผมรีบโอเคเสร็จแล้วว้าวเสร็จแล้วครับผม มากินแม่ม ที่ไฟมันจะแจ้งเตือนนะ อ๋อเงินรางวัลเกมนี้อ๋อมี2 ล้านเพราะว่าเหลือแค่14คน นะผม เอ่อ ไงงี้ เกมต่อมาเกมต่อไปไหม เกมอะไรอ่ะ เออมันคือเกมการระงับ พักเหรอ โอ้ <coughs> ตอนนี้เงินสดมีอยู่2,200,000นะ ซึ่งผมต้องชนะเกมนี้ให้ได้นะผมเพราะว่าผมเคยชนะมาแล้ว2 รอบ นะผมขอบอกไว้ให้ กินมัน น่าจะหมายถึงน้ำตาลที่แก่ไปนะนั่นมันอร่อยมากเลย อร่อยครับเนี่ย โอ้โหเกมมาหมุนบ้าเอ้ย ผมตายแน่เลยเพราะเขากำหนดห้องด้วยทำไงดี ติดลิขสิทธิ์ไหมไม่รู้นะแต่ว่า ปล่อยไปก่อนนะ อยากร้องตามเลยตอนนี้แต่ไม่อยากร้องนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียบรรยากาศ เพื่อนโอ้ my god เพื่อนบอกให้มาตรงนี้ทำไมหรอ โอเคครับผม ทำไม ทีมฉัน3 orange อะไรวะ คือเหมือนเขาจะวางแผนจับจองห้องกันนะ ผมโฟกัสห้องที่19
2.
เฮ้ยทูเพื่อนเข้ามาเพื่อน นั่นแหละสวยงาม โอ้รอดแล้วโอ้ my god รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เย้ ตอนนี้ข้างนอกเป็นไงบ้างผมก็ไม่รู้นะ ข้างนอก โอ้ยลบไปกี่ศพวะนั่นอ่ะ มี8 คน ถ้าจำนวนคนเป็นเลขคี่นะคือเรียบร้อยฮะ หมายถึงจำนวนคนที่ต้องการในแต่ละห้องอ่ะ โอเค อะไร
3.
โอ้ย3 3 3 3 3 3 my god ให้มาอยู่กับผมมั่งตรงนี้เพื่อนตรงนี้มาตรงนี้เร็ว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 เพื่อนเร็วเร็ว สวยงาม สวยงามครับ ไปกี่คนเนี่ยมันมี3ราวใช่ไหม อะไรเนี่ยใครพลังของความเป็นไข้ Yes I do ใช่ฉันทำมันโอเค โอเคครับผมนะ
3.
เฮ้ย3 3 3มาเริ่ม3มาเริ่ม มีใครมาห้องผมไหม ชิมีใครเลย เพื่อนมาห้องเรา อ้าวผมไม่รอดแล้ว ผมไม่รอดเพื่อน โอ้ไม่นะชิบหายเดี๋ยวห้องนี้มันมี2 คน เพื่อนเราตายแล้วล่ะ2 คน โอ้โหเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยไม่ชนะครับผม ผมจะเล่นอีกรอบเพื่อแก้ตัวไหม ในใจก็อยากเล่นอีกรอบนะเพราะผมก็อยากฟาร์มเงินอะโอ้ เสียดายอะไม่ได้เล่นไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ฝืนเล่นอีกรอบเหมือนกันแล้วผมขอเล่นอีกรอบนะเพราะใจมันอยากชนะเกมเนี้ย โอเครอบนี้เรามารอบที่สองกันแล้วเนาะโอ้ยรอบนี้มีการ์ดด้วยโอ้โห ไม่นะแล้วโอ้โหเน็ตไม่นะเน็ตทำไงดีอ่ะเออ ไอ้เน็ตทำไมมันเป็นอย่างนี้ ว่า ถ้าผมโดนเล็งเป็นเป้าหมายนะแสดงว่าผมมีโอกาสตาย 100% เฮ้ยคนนี้ทาโร่เดี๋ยวเอ้าผลักผมอีกแล้วอะไรนี่ หน้าสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอันนี้โอ้ยดาว ไอ้บ้าเอ้ย เอออย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ร่มนะ โอ้ my god ดาวครับผม มีดีเนี่ยทีนี้ เร็วเพื่อน เร็วเร็ว เฮ้ยรอยมันเริ่มราวขึ้นเรื่อยๆโอเคอย่างน้อยก็ เสร็จนะ ไม่รู้มันกดค้างได้ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมกดจิ้มจิ้มจิ้มแบบนี้คือกว่าจะเสร็จมันก็เสร็จช้านั้นแต่เพิ่งรู้ อันนี้คือพูดจากใจแล้วว่าเพิ่งรู้เอามาดูได้ด้วยเอาคนนี้เสร็จแล้วเอา อะไรเนี่ย ก็ผู้คุมนี่หมันไส้เดี๋ยวจะยิงเนี่ยเอาแสดงว่าไอ้นั้นพลาดจริง ถ้ามันคนนั้นพลาด อย่าบอกว่าได้รูปร่มอ่ะ น่าจะใช่ ว้ายอ๋ออะไรอ่ะ my god เออ เอ้ยผมมีมีด ผมมีมีดทำไมอ่ะ โอ้ ไม่นะเขาฟันกัน เขาฟันกันไม่นะไม่นะไม่นะ มีดิ เขาฟันกันครับผมเขาฟันกัน ฟันกันอ่ะ เออมันน่ากลัวมันน่ากลัวมาก โอ้ my เออ เออ โอ้ไม่นะโอ้ เออ ไม่นะ ทำเพื่อนเออ โอ้ แล้วก็ไอเกมมาหมุนบ้านี้อีกแล้วผมเกลียดเกมนี้ คนนั้นหนึ่งคน
Two.
โอ้ยสอง มาเลยขยะมาก็มาเลยโอเค โอเคครับผม อือ ข้างนอกโอ้ my god ข้างนอกเออเรียบร้อยครับข้างนอก โอเค โอเค โอ้โหโอ้โห
Two.
ถ้าเสียงรบกวนมันดังหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าคือ การตัดเสียงรบกวนไม่ได้แค่นี้เสียงคนพูดมันรับไม่ไหวหรอก โอเค โอ้ไม่นะ โอ้ยคนนี้มีประสบการณ์ ไม่มันเป็น เอ๊ะมันเป็นแรงที่สองหรือเปล่า ไม่รู้ อ๋ออย่างนี้ เออกี่คน
One.
หนึ่งคนหนึ่งคนไปเร็วไปเร็ว โอ้ยไม่ตายตานี้ไม่ตาย มีผมว่ามีหวังชนะตานี้ ไม่นะ โอ้ โอ้ยเหลือกี่คนเนี่ย โอ้ยหก หก โอ้ ไม่นะ เออ เหลือหกคนเอง เกมต่อไปเกมสะพานกระจกใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดโอ้ยทานอสยังอยู่เลยผมว่าทานอสตัวปลอมนะมัน เพราะมันชื่อว่าโจนาธาน โอ้ยตอนนี้เงินรางวัล2,000,066ไม่ใช่66 แสนนะ โอ้นั่นไงสะพานกระจกครับผม ท้ายถูกนะเพื่อน โอ้ กระโดดเพื่อน เพื่อนกระโดดอะวะ อะไร นี่เหรอ เฮ้ยผลักก็ได้เลย เออเฮ้ยเพื่อนตายไม่นะ เพื่อนตาย น้องยังไม่ไปไหนทีนะ เออ พวกคุณยิงให้ก็ได้เหรอ ทำไมไม่เอาไม่อยากไป ใครมันร่วงอีกแล้วอ่ะ ดูก็ดูหน่อยวะไม่มีใครไป เอออันไหนปลอดภัยอันไหนไม่ปลอดภัย อันนี้ครับผม สุดยอด โอเค พวกคุณตายกันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเพื่อนก็มีที่ทดสอบกระจกนะอันไหนเพื่อนอะ เพื่อนอันไหน โอเคไปอันนี้ครับผมเฮ้ยเพื่อนเปิดอันติ <laughs> เพื่อนเปิดอันติดูกระจก <laughs> อ่ะแสดงว่าบานนี้รอด เพื่อนยังมี skill เหลืออยู่ไหม โอเค ก็ถือว่าสูสีพอตัวนะเอ้ยมันเหลือบานสุดท้ายทำไงดี เออ ไม่นะ ผมว่านะ เฮ้ยเพื่อนใช้เทคนิคนี้ นั่นก็ไปด้วยดิเออ อ้าว อ้าวไอ้บ้าเอ้ยมีสี่คนยังมีสี่คนอยู่เหรอ เริ่มยากแล้วการชนะของผมรอบที่สาม มันเริ่มยากแล้วมันเริ่มยากแล้ว โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอเคฮะมันคือเกมชักเย่อกันเหรออ๋อลดให้เหลือสองคน อ้าวผมนี่ทำนอนได้ไงวะเฮ้ยผมงงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เฮ้ยดึงดึงเล่นแต่ที่วงมาเยอะเว้ยเอ้า ไม่นะ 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 เอ้ย ตายแน่ตายแน่ ว้า อะไรอะ จู่ๆก็ตายแบบงงๆคือมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น What ยังไม่ตกเลยนะ โอ้ my god ผมตาย ผมตายไอ้บ้าเอ้ย ก็แบบเกมนี้นะก็มีกันเพียงแค่นี้ครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยกันนะครับผมนะซึ่ง หวังว่ามันจะน่าจะมี EP หน้านะถ้าคุณดูคลิปนี้มันเยอะโอเคเพราะฉะนั้นบ๊ายบาย